โอ้โหจังหวะนี้ขาดชมพูชมพูชมพูช่องแรกมาสวยโอ้โหลั่นไป 2,700 ครับผม โอ้โหปังปุริเย่ super mega 2,800 ครับผม
โอ้มื้อนี้มาพบกับซอนางคือเก่าเด้อลิเกซอนางเด้อ ซอเอาของเฮียนนั่นแหละอาจารย์อาซอนอ่ะอาชีพอ่ะสาวอาชีพมีแล้วไปไปไปเอ็มซีมาพอนกันเด้ออาซอนอ่ะอาชีพอ่ะ ไปไปไป อาชีพอ่ะ ไปไปไป
A few moments later.
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องกูรูสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ผมจะมาเล่นเกมแม่สาวถ้ำหรือว่า Teaser of Attack จากค่าย PG นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายของเกมนี้กันก่อนครับ ไปครับตัวแรก scatter Y จ่ายแพงสุดหน้าทองถูกสุดเป็น 10 นะครับผม สัญลักษณ์ Y หน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อน กรอบเงินกรอบทองเปลี่ยนเป็น Y เข้าลายคูณเพิ่มทีละ1นะครับผม scatter เกมนี้ใช้4ตัวนะครับเพื่อน สามารถซื้อ feature ได้ตารางการจ่าย 32,400 วิธีฝั่งซ้ายคือถูกฝั่งขวาคือผิดนะครับผม bet สูงสุดอยู่ที่400 bet น้อยอยู่ที่1แล้ววันนี้เรามาที่ทุน85นะครับเพื่อน วันนี้ผมก็ได้ตามเพื่อนจากกลุ่ม Telegram มาด้วยนะครับผมเห็นเพื่อนในกลุ่มเขาบอกว่าวันนี้แม่สาวถ้ำมาแจกตัวแพงนั้นเพื่อนวันนี้ก็เลยจะมาลองจัดให้ดูกันหน่อยนะครับผมก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผม มา กดกันไปก่อนเลยดีกว่าจังหวะนี้ขี้เกียจจะพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เพื่อนๆเล่นเพื่อนๆก็ใจเย็นกันด้วยนะครับ bet ไหนมันนิ่งมันเงียบก็อย่าไปย้ำมันนะครับผม พยายามดูทุนดู bet ดีๆนะครับเพื่อน มีทุนน้อยก็อย่าใส่ bet หนักนะครับผมไม่งั้นก็จะหมดตูดตามสภาพนะครับผม มา จังหวะนี้ bet 4ขอ auto สัก10หมุนก่อนนะครับผมดูเชิงกันไปก่อนนะครับเพื่อนจังหวะนี้หน้าม่วงมาสวย มาดูว่าวันนี้เขาบอกว่าตัวแพงออกจะเป็นตัวไหนนะครับผมจะหน้าทองหน้าแดงหรือว่าหน้าชมพูนะเพื่อนขอลุ้นหน้าทองนี่ตัวแพงสุดเลยนะครับผมมา จังหวะนี้ ได้จ่ายมา39นะครับผม พอไหลๆนั่นเพื่อน ไม่ถือว่าดูดมากสักเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหจังหวะนี้หน้าแดงมาเยอะจัดยังไงเอมาสวย จะได้เชื่อมหน้าแดงหรือเปล่าแต่อยู่ไกลจะจัดโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาให้ดีใจอีกแล้วนั่นเพื่อน มาหน่อยใจหน่อยจังหวะนี้ยังไง ยังไงยังไงไปกันต่อ ได้ไหลหรือเปล่า bet 2ก็ยังนิ่งอยู่นะครับผมโอ้โหวันนี้ เกมจะตึงหรือเปล่าครับเนี่ย ใครสนใจกลุ่ม Telegram ที่ผมตามวันนี้ก็ไปตามดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพื่อนในกลุ่มได้ตลอดเลยนะครับผม เขาคุยกันตลอด 24 ชั่วโมงนั้นเพื่อน หรือว่าจะมาตามเกมแบบผมก็ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมมาดูจังหวะนี้ก่อน 10 มาเปลี่ยนเป็น Y ได้เชื่อม K หรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหเชื่อม K ลั่นไป691ครับเพื่อน โอ้โหคอแตกกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ super mega 692ครับผม มา ขยับไปที่ bet 5มีทุนหน่อยก็ขยับ bet ไปหน่อยนะครับผม ทุนตอนนี้700กว่านั้นเพื่อน พอเล่น bet 5ไหวอยู่นะครับผมจังหวะนี้ไอ้เขียวได้เชื่อมเปลี่ยนเป็น Y ลั่น J ไปเกือบเต็มแผง เชื่อมอีกโอ้โหวันนี้ Y ออกดีจะจัดเลยนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ขาดชมพูชมพู ชมพูช่องแรกมาสวยโอ้โหลั่นไป 2,700 ครับผม โอ้โหปังปุริเย่ super mega 2,800 ครับผม โอ้โหช็อตนี้สวยจะจัดเลยนะครับเพื่อน สงสัยวันนี้ตัวแพงน่าจะเป็นหน้าชมพูนะครับผมโอ้โหออกมาแล้วนั้นเพื่อนลั่นไป 2,700 เลยนะครับผม มา ดูเกมกันต่อขยับไปที่ bet 10บ้างนะครับจังหวะนี้หน้าแดงโอ้โห สวยจะจัด หน้าแดงได้ไหลต่อวายได้เชื่อมหน้าเขียวหน้าทอง330ครับผมโอ้โหหน้าแดงมาอีกแล้ว720เพื่อน อะไรจะไหลดีขนาดนั้นล่ะครับนั่นได้ลุ้น scatter ต่อจะมาหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง ยังพอได้ลุ้นนั้นเพื่อนช่องเหลือเยอะนะครับผมมาเถอะมาเถอะลงมาเถอะสวย โอ้โห super mega ลั่นมาอีก 1,500 ครับผมแถมเข้า scatter free game อีก10หมุนนั่นเพื่อน โอ้วันนี้มันจะปังอะไรขนาดนั้นล่ะครับนั่นมา ดูเกมกันต่อ10หมุน free game scatter ของสาวถ้ำนะครับเพื่อน ใครสนใจอยากจะเล่นเกมเดียวเหมือนกับผมนะครับก็เลื่อนไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็ไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผม ดูเกมกันต่อจังหวะนี้ยังไง ขาดหน้าฟ้าช่อง2นะครับผม ถ้าได้หน้าฟ้ามาก็น่าจะลั่นอยู่นั้นเพื่อนจังหวะนี้ไปกันต่อ3หมุนสุดท้ายว่ายังไงจังหวะนี้ไอ้เขียวมา มีอะไรไหลต่อ จ่ายอีกนิดได้ไหมละแม่สาวทำจังหวะนี้หน้าเขียวมาอีก140ครับผม มา หมุนสุดท้ายจบไปที่466โอ้โหหัวจะปวด ดีที่จ่ายนอกนั้นเพื่อน มาวันนี้ก็พอกันแค่นี้ดีกว่านะครับผม ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อน มาทุนไม่ถึง100จบไป 5,500 นะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมเดียวเหมือนกับผมนะครับก็เลื่อนไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็มีกลุ่ม Telegram ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันเลยนะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็มาบอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบ ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อาเซียมา ไปไปไป